สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ณัฐพัฒน์งานไวจากโรงเรียนอ่างทองวิทยาคมค่ะ
นพมณีสุมาลัยจากโรงเรียนบ้านใหม่สวกส้มกบค่ะ
วันนี้เราสองคนได้รับมอบหมายให้มาบรรยายในหัวข้อเรื่อง
แผนการจัดการเรียนรู้สู่การสร้างวีดิทัศน์เพื่อการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะ
เดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ
ขอต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้าสู่การสร้างแผนเพื่อไปสร้างวีดีทัศน์นะคะ จากสไลด์คุณครูทุกท่านคงคุ้นตากันดีนะคะ คือองค์ประกอบของการจัดทำแผนนั่นเอง โดยส่วนมากจะมี สิบ องค์ประกอบหลักค่ะ บางโรงเรียนอาจจะมีน้อยกว่าก็ได้นะคะ นั่นก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละแต่ละโรงเรียนค่ะ โดยแผนจัดการเรียนรู้ที่ดีนั้นคือจะต้องมีลักษณะก็คือ หนึ่ง มีการวิเคราะห์ผู้เรียนก่อน โดยมีการจัดกลุ่มผู้เรียนตามความรู้ความถนัดนะคะ อาจจะเป็นเก่งกลางอ่อนก็ได้นะคะ มีการกำหนดเนื้อหาที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการกำหนดกิจการการการเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะ เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน มีการกำหนดสื่อนวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการกำหนด การวัดผลการประเมินผลที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ มีองค์ประกอบที่สำคัญครบถ้วนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น โดยจะเน้นที่คุณธรรม จริยธรรม และมีการบูรณาการตามความเหมาะสมค่ะ ส่วนสไลด์นี้นะคะ เมื่อเราทราบนะคะ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างและวิธีการที่จะ นำการเรียนแบบ Active Learning มาใช้ในการสร้างวีดิทัศน์ในตัวแผนนะคะ หนึ่ง การเรียนการสอนแบบระดมสมอง สอง แบบเน้นปัญหานะคะ หรือโครงงาน สาม แสดงบทบาทสมมุติ สี่ แบบแลกเปลี่ยนความคิด ห้า แบบสะท้อนความคิด หก แบบตั้งคำถาม และ เจ็ด แบบการใช้เกมค่ะ ซึ่งเราจะเลือกแบบไหนก็สามารถทำได้เลยนะคะ โดยจะมุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นผู้ ที่มีการกระทำเอง การเรียนการสอนเอง คิด เอง ทำเอง และก็มีการตอบสนองกับคุณครูเองนะคะ ส่วนคุณครูเป็นเพียงคนที่แนะนำเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่างแผนจัดการเรียนรู้นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะ แต่ละโรงเรียนอาจจะมีการเขียนที่แตกต่างกัน อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ ในส่วนขององค์ประกอบที่ค่อนข้างที่จะครบนะคะ ก็ประกอบไปด้วยที่เราแจ้งกันแล้วนะคะ รหัสวิชา หน่วย รายวิชานะคะ จำนวนชั่วโมง มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ สาระสำคัญนะคะ ขอข้ามมาที่ สไลด์นี้เลยนะคะ กระบวนการจัดการเรียนรู้ตรงนี้แหละค่ะ ที่คุณครูจะมีการออกแบบกิจกรรมต่างๆของนักเรียนที่เน้น Active Learning และสามารถที่จะนำ วีดิทัศน์หรือสื่อที่เราสร้างขึ้นมาใช้ได้นะคะ ขั้นนำตรงนี้หรือขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ตัวอย่างแผนนี้จะเป็นการเล่นเกมนะคะ เป็นการเล่นเกมจับปุ๊บตอบปั๊บนะคะ ซึ่งจะมีการตอบสนองหรือกระตุ้นให้เด็กอยากรู้อยากเรียนนะคะ เพราะเด็กระดับชั้นป.ประถมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ย ส่วนมากเขาจะเป็นการ เล่นเป็นสำคัญนะคะ เรียนปนเล่นมากกว่านะคะ หรืออาจจะมีการใช้ ยกตัวอย่างแผนนี้นะคะ เป็นวิชาสังคมเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของขอนแก่น เราอาจจะใช้เป็นคำขวัญก็ได้นะคะ ที่จะเป็นตัวนำนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากในการออกแบบของคุณครูนะคะ ในแต่ละกิจกรรมที่จะนำมาใช้กับนักเรียน ให้เด็กเกิดกระบวนการเรียนรู้ เกิดการตอบสนองนะคะ เราจะนำวิดีโอตรงนี้นะคะ มาสร้างนะคะ และนำมาใช้จากการเรียนการสอนในขั้นนำในขั้นที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนดูวิดีโอค่ะ ในส่วนของสไลด์สุดท้ายขอกล่าวถึงสื่อและแหล่งการเรียนรู้นะคะ สื่อและวีดิทัศน์ที่เราผลิตขึ้นมาจะอยู่ในส่วนนี้ ซึ่งจากพรบการศึกษาใหม่นี้นะคะ จะมีการทำวิทยาฐานะ ซึ่งเรียกว่า พี เอ นะคะ โดยหนึ่งเกณฑ์ตัวชี้วัด ซึ่งจะบอกว่าจะต้องมีการสร้างแผนและนำแผนมาสร้างวีดิทัศน์นะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรา เมื่อเราทราบตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือเป็นหนึ่งในผลดีของคุณครูที่จะ นำไปใช้ได้นะคะ สอง คุณครูสามารถที่จะนำวีดิทัศน์นี้นะคะ ไปใช้ในงานวิจัยในชั้นเรียนก็ได้นะคะ
ค่ะสำหรับหัวข้อเรื่องแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ คุณครูแต่ละท่านสามารถนำไปปรับใช้กับรายวิชาที่ตัวเองสอนได้เลยนะคะ
เราสองคนก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ